เงือนนิมิตแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กรุงรัตนโกสินทร์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นสร้างความมั่นคง มีชายหนุ่มนามว่าธรรม เป็นช่างทองผู้มีฝีมือเลื่องชื่อ แต่ทว่าหัวใจของเขาถูกผูกพันกับแม่น้ำเจ้าพระยา และตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับเรือสำเภาลำหนึ่ง ที่หายสาบสูญไปพร้อมกับสมบัติล้ำค่า ความปรารถนาที่จะค้นหาความจริงทำให้ธรรมตัดสินใจออกเดินทางทวนแม่น้ำขึ้นไปยังเมืองโบราณ เหนือสิ่งอื่นใด เขาต้องเผชิญกับคำเตือนของผู้เฒ่าที่บอกว่า สมบัติที่แท้จริงไม่อยู่ในสิ่งที่จับต้องได้ ความฝันยามค่ำคืน พาธรรมไปพบกับเงื่อนนิมิตของหญิงสาว ผู้เกี่ยวข้องกับตำนานเรือสำเภา เธอเปิดเผยความจริงที่ซ่อนไว้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม และบทเรียนแห่งชีวิตที่ลึกซึ้ง ในที่สุดธรรมก็ค้นพบว่า สมบัติที่แท้จริง คือการได้เข้าใจและรักษามรดกทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษไว้ ซึ่งทำให้เขาตัดสินใจบันทึกเรื่องราวนี้ไว้เป็นตำนานสืบไป